ไอไอติมกินด้วยกินด้วยเอาไอติมมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมี
ไอ ติมไอติมไอติมเหยียบเหยียบยา
เดี๋ยว อ่ะอ่ะ
เรียบร้อย
ว่านี่คือผลของการขโมยไอติมเด็กนะครับนี่ครับเราอยู่ในแบบการขโมยไอติมของเด็กแล้วมากิน <laughs> เดี๋ยวมัน
ไอติมให้หน่อยให้หมีหน่อยหมีอยากกินไอติม
อ่ะ นี่เมื่อกี้แกโดนสภาพโดนลุมแบบโอ้โห นี่แกไปขโมยอย่างนี้มีมันต้องมีเทคนิคดูดูฉันขโมยนี่เทคนิคอย่าง
ไหนพี่ต่อ
ไหนโชว์โชว์
นี้
เขาเป็นหัวขโมยเก่าขโมยให้ดูหน่อยสิ
โชว์โชว์
อ่ะเอาคนไหนเลือกอ่ะคนไหนเลือกคนไหน
เจ้าหัวขโมย ไอ้หัวตั้งหัวตั้งอ่ะหัวตั้งหน้าเอ๋อ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอได้เลย
ใช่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 
เรียบร้อยนี่ไง
นั่นไงไป
ฉัน
ไหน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 
แล้วเด็กไอ้โดนไป
ยังไง
นี่ไงนายประสบการณ์เยอะไม่ใช่เหรอ
ได้เทคนิค หัวทิ่มเลย
แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้มันมีเขาวงกตอยู่นะเห็นไหมพวกเราเนี่ย
โอ้
โอ้เอาไว้จุกจุก
มีเขาวงกต
อย่างนี้จุกอ่ะงั้นทีละคนมาไหนหรือว่าเราลองจุกตรงนี้ดูให้คุณยายลองจุกดูมาคุณยายลองดิ
ฮะให้ยายจุกข้างนอกเนี่ยนะเจ้าต่อ
อ่ะลองตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ฉันลองแล้วกับเจ้าหมีอ่ะทีละคนไปเลย
ได้ได้เดี๋ยวเอาคนนี้ละกันนะเจ้าหัวทองทองนะอ่ะมาแล้ว
เอออุ้ยจุกได้จุกได้อยู่โอ้โหเร็วมาก
โอ้โหโอ้โห
ปีดเป็นไงล่ะ
โอ้คุณยาย
โอ้โห
ผียาย speed
แกล้งเด็กคุณยายขโมยขนมเด็ก
เอ๊
ขโมยไอติมอ่ะ
นี่ไอติมอยากได้ก็มาเอาชี้อยากได้ก็มาเอาชี้นี่นี่นี่เดี๋ยวดูดูดูจะเต็มนี่โดดโดด
เฮ้ยทำไมเร็วจังเลย อุ้ยอะไรอ่ะ
ยายจุกยายจุกยาย
อ่ะเอาเอา
หัวจิ้มตาย
เรียบร้อย โอ้เอ้ยไม่เห็นเก่งเลยแต่ละคนมานี่เดี๋ยวจุกให้ดูมานี่มานี่
อ่ะ
เวยร้อนไอ้ร้อน
ไหนไหนไหนดู
ให้ดูให้ดูเดี๋ยวจะจุกให้ดูดิ
ไหนโชว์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 
นี่เดี๋ยวจุกเอาเอาใครดีนี่คนใส่หมวกเลยจุกนี่จุกอดีจุกจุกนี่จุกนี่เขาเรียกการจุกนี่คนสลับเก้าอี้นี่อย่างงี้นี่เขา
โชว์
ไม่รู้อ่ะ
เรียกการ
โอ้โห
ดูหมี
เห็นเปล่า
โอ้โห
เบียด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 มันเบียดมัน
นี่สลับเก้าอี้เห็นเปล่าแล้วเก้าอี้เห็นเปล่าเนี่ยอ้วเตะขาเก้าอี้แอะ
นั่นไง
อ่ะ
สะดุดขาเก้าอี้ตาย
ไม่ได้เรื่องสักคนเลย
แกก็ด้วยไม่ได้เรื่อง
เอ้ยเขามีน้ำให้กินทำทำไมเราไม่กินอ่ะอ่ะเดี๋ยวกินน้ำแล้วเร็วขึ้นปะก็เท่าเดิมนี่ด่าคุณยายวิ่งเร็วได้ไงอ่ะ
เท่าเดิมเลย
อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะแต่พอขโมยเสร็จปุ๊บยายก็เป็นผียาย speed เลย
หรือว่าเราขโมยแล้วเข้าเขาวงกตไหมล่ะทุกคน
ได้ลองดูขโมยกันทุกคนเลยไหมล่ะ
ได้
มามามาพร้อมกันนะอ่าคนนี้แล้วกันหัวตั้งเอาโอ๊ยล้มไปแล้ว โอเคจังหวะนี้แหละสามสองหนึ่งขโมย
ไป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 แล้วไปแล้ววิ่ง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 
เรียบร้อยไป จุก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 ไปแล้ว
จุกจุกดิจุกจุกจุกดิจุกจุก
ไปสิ ดีดีใครไวกว่าใครไวกว่าใครไวกว่า
วิ่ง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 
เป็นไงโอ้โห
โอ้โห
ไปทางตันแย่แล้วเว้ย
แย่แล้ว
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
รอดไหมรอดไหมนะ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 โอ้
รอดอยู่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 
จุกจุก
รอดอยู่รอดอยู่ รอดอยู่ทางนี้ทางนี้ไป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 จุกจุกเอาดิโถ่เอ้ยสบายดีวะมันมาแล้วมาแล้ว นี่ครับมันไล่อยู่มันไล่อยู่ ให้มันติดให้มันติด
ไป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 เอาทางตันเอาทางตันเอาเอาวิ่ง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 เอาวิ่งเอาเอาทางตันทางตันเอาเอา
ป้า
ไปมาไงเออวิ่งเอาแล้วเอาเจ้าต่อเป็นไรอ่ะ มันมาแล้วไปอย่ามายุ่งกับฉันขอกินหน่อยก็ไม่ได้
เจ้าหมี
อะไรฮะแก
แกแก แกก็โดนเลย
ฉันโดน แล้วเมื่อกี้ฉันเดินผ่านแกก็โดนเลย
เฮ้ย ยายยังรอดอยู่เจ้าต่อ ว้า ไม่น่าบอกว่ารอดเลย
ทำไมโหดกันจังเดี๋ยวนะตรงนี้มันมีไอศครีมอ๋อมีสกินนี่มีไอติมแล้วก็แซนด์วิชไอติม แต่ต้องใช้เงิน ห้าพัน ตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแล้วก็ส่วนอันนี้ล่ะออกเดินทางไปที่อื่นได้อ๋อมีสวนทะเลทราย แล้วแบบโหมดคลาสสิกอ่ะเข้าใจแล้วแสดงว่าเราต้องเก็บไอติมให้นานที่สุดเราก็จะได้เงินทุกคนอ๋อ
อืมอย่างนี้นี่เองไปลุยขโมยต่อเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้
ไวไวมาก
ขโมยไปอย่างรวดเร็ว
หมีวิ่ง
ถ้า
โอยแนบไปแล้ว
นี่ คนใส่หมวกน่าจะวิ่งช้า ไปแล้วฮึบนี่รอบๆเลย มาตามมาสิ นี่ถือไอติมโชว์ถือไอติมโชว์เป็นไงเฮ้ยเราไวกว่าเฮ้ยนี่ของใครเจ้าหมีแน่เลยว้ายโดนเจ้าหมีขโมยไอติมว้าย
ว้ายสมน้ำหน้า
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าวิ่งรอบนอกมันไวกว่า
รอบใดเราติดไงเราวิ่งแล้วเราติด
เออวิ่งรอบนอกไวกว่า
เออเนี่ยวิ่งรอบนอกสบายมากเลยเนี่ยได้เงินนะเนี่ยเห็นปะ
ได้สบาย
วิ่งไปแล้วก็กระโดดไปด้วยสิเจ้าต่อตอร์ปิโด
ว้ายมาไงตกใจ
อ๋อนี่ยายว่าวิ่งเป็นเพื่อนแล้วไอติมสองอัน
เออ แล้วแล้วของฉันหายไปไหนอะตอนนี้ตัว เฮ้ยตอนนี้ตัวของฉันมันหายอ๋ออยู่นี่เหรอ
ติด ติดบั๊กเหรอ
นี่ไงมันอยู่นี่ไง
ไงมาแล้ว
โอ้ย จังหวะนี้นี่นะยืนกินไอติมโชว์ยังได้เลย
เฮ้ยสบายมากเลยอะที่อยู่บนเขาแล้วกินไอติมโชว์งำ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 อุ้ยเจอบ้าจุกจุกอ่ะจุก
ว้าตามไม่ทันหรอกเจ้าหัวตั้ง
โชว์โชว์โชว์ว้า แหละที่อยู่บนเขาแล้วกินไอติมโชว์อ่ะตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สองพัน นะครับเดี๋ยวผมจะไปแมปทะเลทรายกันมาทุกคนอ๋อว้าทะเลทรายใช้พันห้าและความยากก็คือเด็กๆจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วเราอยู่ในแมปทะเลทรายแล้วว้าวเจอเจ้าหมีด้วยวู้ฮู้มาเลย ได้ทดสอบซิว่าเด็กพวกนี้เนี่ยจะวิ่งเร็วแค่ไหนไอติมเป็นรสอ่ะช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวเราจะขโมยนี่หมวกคาวบอยกันเลยไป เออไปแล้วนี่เขาวงกตเออจะจะจะอย่าเจอทางตันก็พอนะครับถ้าเจอทางตันนี่เราสวยมากๆเลยเราต้องวนไปเรื่อยๆให้เด็กตามไม่ทันนะครับนี่ไป ยิ่งนานแค่ไหนนะครับเราก็จะได้เงินมากขึ้นอุ้ยทางตัน มาทางนี้ชึบมานี่เราต้องหมุนอย่างนี้เออหมุนอย่างนี้ เฮ้ยมาทางนี้นี่หลบมาหลบมาจุกหลบจุกหลบว้าย อุ้ยโดนแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเติมเงินบ้างดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนี่เราสามารถเป็นเอ่อตัวขนาดใหญ่ขึ้นอ่ะบวกสามแล้วกันเก้า Robux เองลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับชุบมาละ
โอ้โห
ว้าว ดูเทียบขนาดตัว
นี่ <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลยแต่หัวนิดเดียวนึกว่าไททันเจ้าต่อจะปิโย
เออกลายเป็นไททันไปแล้วว่ะ
ตัวไล่นี่ตัวไล่
นี่เดี๋ยวลองดูนะว่าเราจะขโมยไอติมเด็กได้ไหมชึบไป
สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น
อุ้ยเด็กกิ้งเลยอะ
เด็กลอย
เด็กกระเด็นเลยโอ้
โอ้ยเด็กปิ
เตะ
ชนกระเด็นเลย
ว
เตะเตะ
พี่ต่อทำร้ายเด็ก
<laughs> ไม่ใช่มันเป็นตัวยักษ์อะเฮ้ยกระโดดปีนได้หรอ
พี่ต่อรังแกเด็กแย่งไอติมแล้วก็เตะเด็ก
เฮ้ยเหมือนจะปีนได้เลยเมื่อกี้ไม่ได้ละ มันต้องใหญ่กว่านี้มันถึงจะปีนได้อ่ะนี่เฮ้ยพยายามปีนอยู่ นี่เจ้าหมี
ตกใจเพิ่งเห็น
เตะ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 กิ้งเตะ
เตะเด็ก
กระเด็น
เด็กปิว
โอ้ กระเด็นระเนระนาด
พี่ต่อเตะเด็กปิว
ปิวหมดเลยอ่ะนี่วาเซ่หมุนหมุนอ่ะอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาดิดิดิ
โอ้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 โหโอ้กระเด็นกระเด็นแบบอ๋อ
ขโมยซ้ำไม่ได้ละ <laughs> ได้มาสู้กันดีได้ปะอ่ะ
วายแผลเด็ก
นี่อะไรอ่ะ เป็นมัดคอร์ดเหรอยืนตรงนี้
<laughs> มันกดประจำร้านค้าวัด
ฉันเป็นคนขายของ
ใครของว่าอะไรไหนมีอะไรให้ซื้อบ้าง
มีไอติมวานิลาช็อกโกแลตชิพ
นี่เดี๋ยวนะคือถ้าเรามาซื้อของมีอะไรบ้างให้ซื้อมีเครื่องยิงจรวดแรงโน้มถ่วงความเร็วค้างคาว
แต่ความเร็วของพี่ต่อเตะเด็กปิว
พรมสายลุง แล้วก็เมฆเอ่อคะแนนเหรอคูณสองเดี๋ยวนะมันไม่มีกระโดดแบบกระโดดเยอะๆหรออันนี้ไงกระโดดคู่กระโดดได้สองครั้งไหนกระโดดสองครั้งนี้ได้ไหม ขอลองทุกคน
หนึ่งสอง
แป๊บเดินเก้าเก้า Robux เจ้าหมีอ่าเติมแล้วเรียบร้อยอ่ะนี่ไงได้แล้วถึงเนี่ย
ว้า
ปึง
วโดดไหนๆโดดโดดเหยียบตรงนี้ดิขโมยแล้วโดดเหยียบตรงนี้
วิว
เอ้ยเหยียบไม่ได้อ่ะ
แสดง
มัน
มันห้ามเหยียบใช่ไหม
ว่ามันเป็นบล็อกมันห้ามเหยียบ
ใช่ติดติด
โอ้โห
sandbox อ่ะแสดงว่า dev เขาพัฒนามาดีไม่ให้แบบมีบงมี
เขาไม่ให้โกง
bug เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยนี่นี่เราทำความทำความเร็วทำความความ
นะกับความคำความมา
ความตบความ
ความความความ
ความความ
ความความความนี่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 ชนเด็กชนเด็กชนเด็ก
หมด ความความความชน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 อะไรแกล้งชน
แล้วก็ขโมย วืบกระโดดสองทีกระโดดสองทีมาสินี่กระโดดสองที เอาเด้ วู้ฮู้โอ้ยเดี๋ยวใครถือพรมพิเศษ
ฉันจะเป็นอลาดิน
โอ้โหโกงมาก
ไปละจ้า
แล้ว อย่างนั้นจะจับได้ยังไงอ่ะดูฉันดิยังวิ่งไล่อยู่เลยเห็นปะโอ้อันนี้สบายอยู่ทุกคนกระโดดสองทีเห็นไหม นี่ ได้เงินเยอะแน่ปุ๊บ ปุ๊บ
โอ
ตรงนี้โดดออกได้ปะไม่ได้โดดออกไม่ได้นะครับ
้
ชึบ
นี่แกวิ่งรอบเขาเลยเหรอเนี่ย
ใช่เอ้ยลืมถือไอติมมันต้องถือไอติมด้วยเป็น signature
ใช่ถือแล้วก็กินด้วยนั่นไงเด็กมาใกล้ๆแกแล้วระวังเยอะ
เน่มาเซ่แล้วเจ้าหมีมันไปไหนแล้ววะ
ฮะ
นี่มาเป็นมาสคอต
มัดคอร์ดที่ไหนร้านค้าเหรอ
ร้านค้าเนี่ยอยู่ตรง
นี่ ว้ายว้ายทางตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าเข้าเขาวงกตเลยจะลัดซะหน่อยนี่ลัดมาทางนี้ฟืบชืบลัดมาแล้วมาแล้วเจ้าหมี
อ้า
ไอติม
กินไอติมหน่อย
ถือ
แม่
ดูดูเจ้าหมีมันดิมันถือพรมพิเศษอะ แล้วถือพรมพิเศษอะ
หรือผม
บินขึ้นไปแล้ว ไหนดูนี้เด็กกระโดดได้ปะเจ้าหมีลองดูดิลองล่อมันดิ
เอ้ยเด็กก็โดดมาดิ
เออดูดิว่ากระโดดไหมนี่ครับเจ้าหมีมันลอยนะครับ
เจ้าหมีลอยแล้วเด็กโดดไม่ถึงแกวิ่งช้าง
สบายเลยเนี่ย
เฮ้ยรู้อย่างงี้ฉันซื้อพรมพิเศษดีกว่าเท่าไหร่อ่ะ
ผม ไม่รู้หมีกดมั่วอยู่ดีๆก็ได้พรมเลย
ไอ้มันก็ได้ใช้เลยแกลองดูอ่ะช่องที่หนึ่งอ่ะแกมีผมขึ้นเปล่า
เอา ไม่มีอ่ะจบแล้ว
เอาจบแล้ว
อะไรอ่ะแล้วฉันเสีย Robux อยู่คนเดียวนี่
อลาดิน
โยนมาให้ฉันดิ
โดนไม่ได้
โยนมาหน่อยอ้าวคุณใหญ่ก็ได้เหรอเนี่ยเอ้า
ฉันก็เพิ่งสังเกตได้ว่าฉันก็มีพรมอาลาดินเหมือนกันเจ้าต่อจับปีโดวิ
อลาดิน
ว
อะไรทำไมแล้วฉันไปไหนอ่ะของฉันไม่มีเลยอ่ะ
ฉันว่านะอยู่อยู่ครบชั่วโมงอยู่ครบอยู่
น่าสงสารเขานะครับ
อ่ะ
ครบนาทีมันก็เลยแจกให้หรือเปล่า
เออก็เป็นไปได้นะโธ่ฉันไม่ใช้พรมพิเศษก็ได้เดี๋ยวฉันจะเป็นตัวใหญ่แล้วกันตัวใหญ่ที่สุดเลยดูนะ จะเป็นไททัน
ไหนลองดูหน่อยสิ
ไหนไหนลองดูเด้
ตู
โอ
มมาแล้
้
ว
หัวนิดเดียว
Oh my God.
นี่แหละ
ใหญ่แต่ตัวหัวเท่าเดิม
นี่เหยียบเหยียบเหยียบไอติมเหยียบไอติม
อี ไททันอี อีไททันไทต่อไทต่อไทต่อ
เฮ้ยลองลองลองขโมยไอติมได้ปะ
ขโมยดูดิ
มาว่าใครจะใหญ่อย่าขโมยดู
เขา
เด็กได้เปล่า
เอ๊ะไอ้บ้าแกเหยียบฉันทำไมเจ้าต่อตะปิโย
อ้าว <laughs> คุณยายแบน <laughs> ประเด็นก็คือขโมยไม่ได้อะตัวมันใหญ่เกินอะทุกคนเนี่ยไหนเฮ้ยเหยียบเฮ้ยเหยียบได้เหยียบวันนี้ได้
โอ้โห
<laughs> สบายเลยดิอ่ะตามมาตามมานี่ครับก็จบไปนะครับกับการขโมยไอติมเด็กนะครับใครอยากมาเล่นลองมาเล่นได้ขำๆนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วกลายเป็นไททันยักษ์ไปแล้วเนี่ยวันนี้ก็บินโฉบกันจังเลยพวกนี้
นี่ไงเอเลนวิกาสารีวายนี่ไง
บินว่อนเลย
เดี๋ยวก็จับกินที่หมดเลย
วิว